การปรับเปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นดี พลังงานที่ยังคงโหมเข้ามาในเวลานี้ ช่างทรงพลังจริงๆ ซึ่งอาจทำให้ใครหลายคนกำลังเจอกับฝันร้ายอีกครั้งก็เป็นได้ และถึงแม้ในแต่ละวัน พวกเรากำลังตามลบอะไรต่อมิอะไรมากมายออกจากตัวเอง และออกจากพลังงานมวลรวม รวมไปถึงพลังงานมืดที่ยังคงคอยต่อลมหายใจให้กับโลกเก่าของแมทริกซ์อยู่อย่างมากมาย ด้วยการทยอยล้างพลังงานเก่าที่เป็นเท็จและคลุมเครือ ให้หลุดลอกออกไปทีละชั้นทีละชั้นอยู่ก็ตาม แต่ในขณะเดียวกัน พวกเราก็กำลังสร้างพิมพ์เขียวใหม่ให้กับโลก โดยเฉพาะในด้านสัมพันธภาพที่จะต้องใช้ความกล้าหาญมาก การใช้พลังแห่งแสงสว่าง ความรัก ความไว้วางใจและความอดทนอย่างยิ่งยวด และไม่ว่าสถานการณ์ของโลกในทางกายภาพ จะดูเหมือนไม่แสดงอะไรให้เห็นเป็นรูปธรรม ถึงความคืบหน้าก็ตาม ก็ขอให้พวกเรารับรู้ไว้ในใจเสมอว่า พวกเรากำลังทำอยู่ตลอดเวลาโดยไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะพวกเราคือผู้ที่ได้รับคำแนะนำ ได้รับการสนับสนุน และได้รับการปกป้องคุ้มครองอยู่เสมอ รวมถึงได้รับพลังงานที่มีคลื่นความถี่สูง ที่มาจากใจกลางของดวงอาทิตย์ ที่ได้ส่งให้พวกเราอยู่อย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นถึงแม้พลังแห่งการสร้างสรรค์ และพลังงานของมวลรวมในโลกของแมทริกซ์จะมีความหนาทึบ คลุมเครือ และวุ่นวายเพียงใด พวกเราทุกคนก็สามารถปรับเปลี่ยนพลังงานลบให้เป็นบวกได้ โดยการปลดปล่อยพลังงานเก่าที่หนาแน่นออกไปจากระบบตัวเอง และรับรู้แต่สิ่งที่เป็นจริงของตัวเองเท่านั้น ซึ่งจะต้องไม่เจือปนในสิ่งที่ผู้คนป้อนให้ หรือจากพลังงานมวลรวมใดๆทั้งสิ้น และขอให้ระลึกไว้เสมอว่า พวกเราคือผู้ที่กำลังนำพลังงานของคลื่นความถี่สูงเข้าสู่ระบบดาวเคราะห์โลก และกำลังชะล้างพลังงานมวลรวมด้วยการเป็นอย่างที่พวกเราเป็น เพื่อจะได้บรรลุวัตถุประสงค์ในภารกิจของพวกเราให้สมกับที่ตั้งใจมาอยู่ที่นี่ ขอจบคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณ Chayutt Naowarat มาณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์ในทุกๆคลิปเสียงอย่างไม่จำกัดและไม่สิ้นสุดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ